ขอเยสวัสดีครับผม วันนี้นะ ผมจะมาเปิดแพ็คเพิ่งได้มาแบบเนี่ย มีแล้วมีกันอยู่แล้วแหละบางคนนะ มันจะมาเปิดแพ็ครวมปี WC Best 50 แล้วก็นักเตะ Best 50 และ World Best นะฮะ แล้วก็นี่ แล้วก็ 06 คัดชื่อ เริ่มจาก 06 แล้วก่อนแล้วกัน ตัวอะไรไม่ค่อยมีตัวอะไรแพงหรอกเนาะ ไม่เปิดดีกว่า เปิด3แพ็คก็พอเอา มาลองมันสัก โอเค โอเค มา หวังว่าจะได้ตัวที่ดี ปกติผมเปิดตัวนี้ได้40 ล้านอย่างนี้นะเนี่ย หนึ่ง สอง สาม มันปีได้เช็ค ไม่คุ้ม ไม่คุ้ม แค่มาเปิดเล่นของฟรีนะฮะ เอาไปขายทิ้งอย่างเดียว โอเค จบ ไม่ได้อะไรเลย